ค่ะ สวัสดีค่ะ พาไปเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืนนะคะ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ บ้านยายใสเนาะค่ะเนาะ สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แถวๆ ละแวกบ้านยายใสนี่สิแสงไฟ แสงไฟตามบ้านนั่นบ้านนี้นะคะ ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ยามคืน สิบ่ค่อยเสียงดังหลายดอก มีแต่น้องแมว เสียงน้องแมวน้องหมาล่ะ แต่ว่าอันอื่นก็บ่ปานใดเนาะ รถราก็บ่ค่อยมีเนาะ โดนๆ สิมีขับไปขับมา บ่ค่อยมีรถมีราเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยามคืนก็สิเงียบดีเนาะเนาะ เงียบดี เงียบดี ท้องฟ้าก็มืดเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มืดอยู่ค่ะ เพราะว่าอันเป็นข้างแรมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จะมืดประมาณนี้ นี่แถวบ้านยายใส ค่ำกลางคืน หน้าบ้านยายใสนี่ล่ะ ยามมันนั่นยายใสก็มานั่งเล่นนี่ค่ะ ยามเช้าๆ อ้อย ยามบ่ายๆ แดดบ่ค่อยนั่นเนาะ บ่ายๆ แลงๆ มา แต่ว่าช่วงเช้าๆ ก็แดดก็นั่งบ่ค่อยได้เนาะ เอาช่วงบ่ายๆ ค่อยแลงสิฮ่ม ให้มานั่งเล่นอยู่นี่เนาะ แดดร่มลมตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายใสถ่ายมาให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศแถวหน้าบ้านยายใสค่ะ ค่ะ บรรยากาศเย็นดีๆ ค่ะ เย็นดี ที่จริงคันบ่อีหยังก็นั่งเล่นนี่ก็ดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ค่ำมืดแล้วเฮาก็เดิก อันคัน 2 ทุ่มกว่าๆ ไปนี่ก็อยากปิดบ้านปิดซองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ บ้านยายใส ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ